แน่แค่สนุกกระดาวกระดาวแต่เปลือปรูเป็นสบุนทำไมนู่นเนี่ย
เอ
กระดาม
จะงันจะงัน
อเอาเกิดมาถ่ายได้เงินต้องเสมอกันนะ
อืม
จะงันเนาะนี่มาน้อย
อืม
เนี่ย
อันนี้ อันนี้ อันนี้เขา
เนี่ย
ภาษาเขมรเขาทาสไอ้นะแม่
เปลือกกรอง
เปียกรงเปรียกรงนะคะ
อืม
อันนี้บอกกรึมเปรียกรงนี่
พระ
บกรึงสเนก
พระถุงปุ๋ยเปรียกตรงพระถุงปุ๋ย
อันนี้ อันนี้น้ำจิ้มหอยเชอรี่
อืมอันนี้เชอรี่นะคะนี่เชอรี่
นี่เชอรี่ เชอรี่อิสราเอลยืงเองจ้า
อืม เชอรี่จอยน้ำจิ้มซีฟู้ด
น้ำจิ้มซีฟู้ด อันนี้พริกพริกพริกเขียว อันนี้พริกหอมเผ็ดมากเลยนะคะทุกคน
อืม
นี่ ชิมมัน
นี่โบราณ
นี่เอาจ้า
เนี่ยจะงั้นทุกคนอันดับสเน็กที่เซ
อามอู
อื ม
เอ่อព្រះក្រុងសម្លអស់ព្រះក្រុងដាក់ចុចបុក្រឹង
แน่แค่สนุกกระดาวกระดาวแต่เปลือปรูเป็นสบุนทำไมนู่นเนี่ย
เอ
จะงัน
กระดาม
อเอาเกิดมาถ่ายได้เงินต้องเสมอกันนะ
จะงัน
อืม
จะงันเนาะนี่มาน้อย
อืม
เนี่ย
อันนี้ อันนี้ อันนี้เขา
เนี่ย
ภาษาเขมรเขาทาสไอ้นะแม่
เปลือกกรอง
เปียกรงเปรียกรงนะคะ
อืม
อันนี้บอกกรึมเปรียกรงนี่
พระ
บกรึงสเนก
พระถุงปุ๋ยเปรียกตรงพระถุงปุ๋ย
อันนี้ อันนี้น้ำจิ้มหอยเชอรี่
อืมอันนี้เชอรี่นะคะนี่เชอรี่
นี่เชอรี่ เชอรี่อิสราเอลยืงเองจ้า
อืม เชอรี่จอยน้ำจิ้มซีฟู้ด
น้ำจิ้มซีฟู้ด อันนี้พริกพริกพริกเขียว อันนี้พริกหอมเผ็ดมากเลยนะคะทุกคน
อืม
นี่ ชิมมัน
นี่โบราณ
นี่เอาจ้า
เนี่ยจะงั้นทุกคนอันดับสเน็กที่เซ
อามอู
อืม
เอ่อព្រះក្រុងសម្លអស់ព្រះក្រុងដាក់ចុចបុក្រឹង។